มาอีกแล้วจ้า ครัวคุณเอกมีสาระ วันนี้จะนำเสนอในเรื่องของการตั้งค่าโปรไฟล์ใน open chat นะคะ เดี๋ยวก่อนหาแพรบไปที่ ไลน์ แล้วใน open chat หมู่กลุ่มหมู่บ้านของเราอันนี้ จะสังเกตว่า บางคนไม่มีรูปภาพ เห็นไหมคะ ไม่มีรูปภาพโปรไฟล์ อาจจะเป็นความตั้งใจ พอจะมองออกนะคะ อาจจะเป็นความตั้งใจที่ไม่กล้าเสี่ยงในกลุ่มที่มีสมาชิกเยอะๆ เพื่อไม่ให้เขารู้ประวัติ ส่วนตัวของเราหรือหน้าตาของเรา แต่บางคนที่ทำธุรกิจก็อาจจะมีความจำเป็นให้เขา ดูข้อมูลในการติดต่อซื้อขายธุรกิจกันได้ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครต้องการจะใส่ประวัติ อ่ะ ลองไปที่สามขีดข้างบน เห็นไหมคะ สามขีดข้างบนนะ จิ้มเข้าไป ก็ไปที่ล่างสุดเห็นไหมคะ จะมีตั้งค่าอื่นๆนะ แล้วเห็นคำว่าโปรไฟล์ข้างบนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติเราจะเปลี่ยนรูปภาพ เราก็คลิกที่รูปภาพ เลือกรูปภาพจากอัลบั้มของเรา จะเอาภาพไหน ถ้าไม่ชอบ ก็เปลี่ยน เอาวันนี้ แล้วสังเกตไหมคะ มันเคลื่อนย้ายได้ เราอยากจะวางตรงไหน มันก็เคลื่อนย้ายได้ เพราะฉะนั้นเอาละ เราต้องการตรงนี้ ก็กดเสร็จสิ้น มันก็จะเปลี่ยนรูปภาพจากครัวคุณเอก ตะกี้มาเป็นเอกเคเทอริงอันนี้ แล้วสำหรับชื่อ จะเปลี่ยนแบบไหนก็แล้วแต่เรา แล้วก็แค่กดคำว่าเสร็จสิ้นข้างบน แค่นี้เองนะคะ ก็เปลี่ยนแล้ว เห็นไหม เพราะฉะนั้น กลับไปดูในหน้าจอ เอ่อ บางคนก็อาจจะ ไม่มีรูปภาพประวัติ แต่บางครั้งในการทำธุรกิจมันเสียโอกาสที่ลูกค้าอยากจะติดต่อกับเราและติดต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นลองใครอยากจะทำดูก็ลองทำตามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ถ่ายรูปอยากดีนะ นอน